นี่นะก่อนสิมา เป็นนั่น ผ้าไหมเป็นไหมดิยาย
เออ
อันนี้เดี๋ยวมาทอเป็นไหมเนี่ย
นี่ล่ะ ปั้นออกมานี่
ปั้นออกมา เดี๋ยวไปทอเป็นไหม
ชอบเป็นไหม
เนี่ยต้นตำรับผ้าไหมครับ อันนี้บ่เกี่ยวกับไหมทอเครื่องเลย
มันไว้พื้นบ้าน
อันนี้ไหมพื้นบ้านไหมทอมือ
ไม่ใช่โรงงาน
ไม่ใช่ไหมโรงงานครับ นี่
ทำเอง ทอเอง
วิธีการทำครับเห็นมาแต่น้อยครับเกิดมาก็เห็นแล้วเนี่ยจนเฒ่าปานนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็สิมีหน่อยลงเพราะว่า ก็เขาก็บ่ค่อยเฮ็ดกันแล้วทุกมื้อนี่หน่อยนักหน่อยนะที่สิเฮ็ดกัน ตาม อ่าพศตามยุคตามสมัยไปครับทุกมื้อนี่ ให้พี่น้องได้เบิ่ง อยู่บ้านไกลโอ้ยตะกี้ ไปโรงหลอนโรงเรียนนี่ พ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้ใดจะเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมนี่น่ะ ส่งไปเรียนหนังสือก็ได้
เรียนจบมานี่ก็ได้ติ
อืมเดี๋ยวเรียนจบมานี่เฮ็ดงานเท่าซุมื้อนี่ก็ย้อนนี่แหละครับแถวบ้านผมนี่ แต่ทางอื่นก็บ่ฮู้ว่าเขาสิเลี้ยงคือกันกับทางนี้บ่เด้
ก็เลี้ยงคือกันนั่นล่ะ
เลี้ยงกันติยายทางอื่นก็เลี้ยงกันติ
ทางอื่นเขาก็เลี้ยง
อืม
อันนี้เขาก็เลี้ยงแบบ
สาวหลอกครับ อย่าเข้าใกล้เด้อวัยรุ่นน่ะ สาวหลอกเด้อนี่เป็นตาย้านแฮง นี่ครับนี่ ดักแด้ครับดักแด้กำลังต้มอยู่ครับ ใส่หม้อหนึ่งต้มอยู่ กำลังต้มอยู่ครับน้ำท่านเดือดเขาจะเอาลงมาหั่นเนี่ย อันครับยายกำลังเอาออกมาเบิ่งอันที่ว่ามันสำเร็จรูปแล้วเป็น ดักแด้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวแม่สิเทออกให้เบิ่ง
เออยายจะออกมาเบิ่ง อันนี้แช่ตู้เย็นไว้ตินี่ยาย
เออเออสั้นแม่สั้นของเศร้านี่
อืมโอ้อย่างงามเลยครับพี่น้อง เขาขายโลเท่าไหร่เนี่ย
โลละร้อยยี่
โลละร้อยยี่สิบบาทแม่ นี่แม่อย่างงามเลยนี่
เอาไปย่ำตัวย่ำเราไปกินตัว
อืมเคยกินแต่กับตำหุ่งแล้วยายนี่ ยำคือยำหัวหมูนี่สิยาย
เออใส่ บักเพี้ย
กำลังต้มครับในหม้อหนึ่งนี่เพราะว่าน้ำเดือดถ้าต้มอันนี้เป็นสำเร็จรูปแล้วเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเขากะวิธีการเก็บรักษากะใส่ ตู้เย็นมาใส่ถุงใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟิตไว้สิยาย
เออ
ใส่ช่องฟิตไว้ นี่โอ้คักคัก ส่วนวิธีการเลี้ยงนี่ตอนนี้มันหมดหุ่นไปแล้วผมมาไทยบ่ทันเพราะว่า อ่าบ่ได้หยุดงานมันบ่ตรงกันกับวันหยุด เดี๋ยววิธีการเลี้ยงตอนมันเป็นตัวมอนตัวไหมตอนเอาเลี้ยงเอาอย่างเลี้ยงเอาใบมอนเลี้ยงเลี้ยงยังไงมันเป็นตัวแบบใดเขาใช้ เทิงไงเทิงสั้นเลี้ยงเป็นเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นคล้ายๆเป็นแถวเป็นแถวเป็นสั้น ได้หลายสั้นเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งให้มันสบจังหวะก่อนเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ครับผม คลิปนี้ก็ขอปิดคลิป แค่เพียงเท่านี้คลิปหน้ารอติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมบ๊ายบาย